คลิปนี้เป็น EP พิเศษนะเป็น EP ที่เราจะนั่งทานข้าวกับ พี่ๆยูทูบเบอร์นะยูทูบ
เลย
แซ่บใช่ไหม
แซ่บเลย
เมนู เหลาหมูกรอบนะ ปลาร้านะครับแบบ
แล้วเจอกันแต่ใน ไม่ใช่ว่าอยากกินโชว์คำใหญ่แล้วอยากกินเยอะๆ
<laughs>
ตามสบายเลยค่ะ
เพื่อนคะอย่าลืมกดติดตามนะคะ ช่องปักหลัก Channel ค่ะ นี่ควรจะเปิดให้ดู อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะจ๊ะ ตามนี้เลย บ๊ายบาย
ครับ สวัสดีครับ puklak_channel นะครับปักหลัก Channel คลิปนี้เป็น EP พิเศษนะเป็น EP ที่เราจะนั่งทานข้าวกับ พี่ๆยูทูบเบอร์นะยูทูบเบอร์หลายๆช่องนะเดี๋ยวมานั่งทานข้าวด้วยกันนะครับนี่เดี๋ยววันนี้นั่งทานข้าวกันที่นี่เลยนะครับ ที่ร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์นะไปนั่งกินยำกันนะครับก็เดี๋ยวเข้าไป ติดตาม ชมกันนะว่าจะโหจะแซ่บเผ็ดร้อนขนาดไหนนะครับโอเคนะ นี่นะครับมาแล้วนะ นี่นะสวัสดีครับพี่ชันชัยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีแม่แอนนะครับนี่นะแล้วก็สวัสดีน้องตุ๊ก คนชากลางลาว Channel นะ เดี๋ยวมาดูก่อนนะ
อืม จำได้ยัง
นี่นะครับโอ้โห
จำได้นะ
วันนี้มีเมนูหลากหลายเลยนี่นะแบบ นี่มาพี่ชานก็มานี่นั่งกินข้าวด้วยกันวันนี้นะครับนี่นะ
รู้แล้วทำไมคนเต็มร้าน
เป็นยังไงพี่
ก็มันอร่อย
รู้เคล็ดลับแล้ว
เออ
แซ่บใช่ไหม
แซ่บเลย ไอ้ยำวาซาบนี่คือแปลกสำหรับผมนะไม่เคยกิน
แต่อร่อยนะพี่
อร่อยก็คือยำแล้วก็ใส่ อะไรนะ วาซาบก็คือวาซาบิ
ใส่วาซาบิค่ะ
ก็คือยำนั่นแหละเนาะ
เป็นน้ำยำปกตินะคะแต่ว่าใส่วาซาบิเข้าไปนะคะรสชาติก็จะเปลี่ยน
อ่า ก็ อีกรสชาติหนึ่งเลย นะเดี๋ยวเรากิน ปลาแซลมอนเดี๋ยวเขาจะหมดแล้วเรากินอันนี้บ้างนี่ของเขาก็อร่อยเขามีผักมีอะไรนี่นะผัก
พี่ตุ๊กดูให้หน่อยฟังหรือยัง
อืม
ของหนูไหม
อร่อย
โอเคเนาะ นี่นะคะอันนี้จะเป็น ยำสามไข่
มาถ่ายให้ดีกว่า อืม แล้วทำไมไม่ไปอยู่ฝั่งเนี้ย
ได้เปล่า
นี่นะ เดี๋ยว
นี่นะคะยำสามไข่
ถามแม่แอนนะแม่แอนเป็นไง
ก็เอาสามอย่างเลยนะคะ เป็น
นี่อะไร
ปูม้านะคะ ไข่ปูม้าแล้วก็ไข่แมงดานะคะ
นี่
ก็แล้วก็ไข่ปลาเรียวเซียวนะคะ
ยำสามไข่นะ
ทุกคนนี่จะเข้าปากแมน
อันนี้เป็น
Channel แล้วนะคะทุกคน่
นี แม่แอนแม่แอน
นี่นะ
อืม
เป็นไงครับอร่อยไหม
รส
บอกได้คำเดียวค่ะ อร่อย
อร่อยแล้วบอกได้คำเดียวอร่อยแต่กินแล้วหลายคำเนาะ
นี่ครับมาลองชิมแล้ว
นี่
เด็ดจริงต้องลองค่ะ
เด็ดจริงอ่ะเอากินอีกกินอีกกินอย่างอื่นอีกเอานี่คันนี้หมูกรอบ
นี่จะเป็น
เอาช่วยกันช่วยกัน
ยำสามไข่นะ
เกาเหลาหมูกรอบนะคะ อันนี้จะเป็นแบบปลาร้าค่ะ
ยำสามไข่นะ
นี่เขา
นี่นะคะ
อันนี้แม่แอนเขาจะ บรรยายได้ไหม
เข้าปากไปแล้วนะคะทุกคน
ตอนนี้เคี้ยวแล้วนะคะ
ครบรสแล้ว
อร่อยไหมคะ
พูดไม่ได้
พูดไม่ได้
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยจนพูดไม่ได้นะ
อร่อยจะพูดไม่ได้
มาตอนนี้ถึงคิวผมแล้วเดี๋ยวผมจะชิม
อันนี้สาม
เม
นี่สี่
นูที่อยากจะแนะนำเป็นเมนูใหม่วันนี้
หนึ่ง สอง
อันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อนดีกว่า
สาม แล้วก็สี่ คนไหนดูตอนนี้ทลายได้เลย
นี่นะ นี่อันนี้เป็น เมนู หมู เหลาหมูกรอบนะ
อันนั้นตำ
กะเหลาหมูกรอบแบบ เด็ดมาก
จะคิดถูกไหมเนี่ยตังเนี่ย
ไงพี่ครับอร่อยครับ
โอ้สุดยอดวันนี้แบบ
เด็ดมากครับ
เมื่อกี้ผมกินไอ้กะเหลาหมูกรอบไปเมนูนี้เมนู
ครับ
ใหม่แบบ
คือกินคุ้มละ
นะแบบ ต้องโดนเมนูนี้นะ
Channel นะ ใครดูแม่แอนตอนนี้ก็อย่าลืมไปกด subscribe กินที่คนตายบ้างนะครับ
นี่นะ
นี่โอ้โห อร่อยไหม
ไงครับต้มยำ
อร่อยค่ะ
อยากย้ายชีวิตมาอยู่ชลบุรีเลยเนาะ
อร่อยนะ
อยากมาที่นี่เลยค่ะ
ย้ายเลยเหรอพี่
เออสุดยอดเลยเนาะ
คือที่สำคัญนะคะ อาหารทะเลที่นี่คือสดทุกอย่าง
สดทุกอย่าง
ก็เลยทำให้ อาหารอร่อยค่ะ
อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ
โอเคขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวเมื่อกี้ติดใจเดี๋ยวต้องขอ
ช่วยกันช่วยกัน
นี่นะแบบเหลาหมูกรอบนะ
ดีนะจับทัน
วันนี้แบบเผ็ดมากไม่ไหวแล้ว ขอข้าวด้วย
เคลียร์นะเคลียร์เส้นเคลียร์เส้น
นี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้รบกวนรบกวน
โอ้อร่อยเลยเด็ดเผ็ดร้อนจริงนะ
มันดิ้นได้พี่เดี๋ยวผมลองให้ก่อน
เอออ๋อตัวนี้มันดิ้นได้ด้วยเหรอ
มันดิ้นได้พี่
นี่นะแบบ
มันตัวใหม่ไม่ใช่มันเพิ่งออกมาไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
แพงไม่กี่พัน
2,000พี่
เฮ้ยไม่แพงอ่ะ
ไม่แพงพี่
แบบ มันเด็ดยั่วมากเลยบอกเลย นี่นะ
หอมหอมไป
เราไม่เคยถ่ายเต็มที่
นี่นะแบบ
คือพูดง่ายๆก็
สามคลิปยังเหลืออยู่
ไม่
สามคลิปยังเหลืออยู่
ไม่เคยใช้จนมันหมดอ่ะโอ้
ใช่ใช่ใช่พี่
ตายพี่หน่อยเด้อ
เดี๋ยวนะพี่แป๊บนึง
นี่เป็น ต้มยำบอกแล้วนะว่า
น้ำข้น
ต้มยำน้ำข้นนะแบบครบเครื่องเรื่องความแซ่บนะ
มันล็อกยังไงพี่เนี่ย
ฮะ
มันล็อกยังไง
เอามันล็อกไม่ได้ครับเอาแค่เอา
นี่
ที่เขากินกันอิ่มแล้ว
นี่นะครับ เมื่อกี้พี่ชานบอกว่า ให้ลองกินแซลมอนนะเดี๋ยวผมชิมแซลมอน นี่นะแบบเดี๋ยวนะผมให้ดูแซลมอนก่อนนะ
ถึงไหม
นี่นะครับ
เอาให้ถึงนะ
นี่แซลมอนแบบ มาเดี๋ยวขอตักหน่อยขอใช้ช้อนเลยนะพี่
นี่ขนาดแม่แอนกินไปชิ้นหนึ่งผมกินไปชิ้นหนึ่งแล้วนะ
นี่นะแบบ
จะหมดนะ ถึง พี่ๆน้องๆยูทูบเบอร์ทุกคนนะที่แบบ
นี่นะแบบ แซลมอนนะ แซลมอนปลาร้านะครับ
เฮ้ยมามันก็สนุกดีนะ
แบบ
เราเจอกันแต่ใน หน้าจอมือถือและหน้าคอมพิวเตอร์วันนี้เรามาเจอตัวจริงกันหมดเลย อ๋อเหรอ จริงเหรอ
โดนเด็ด
ในเฟซผมนะผมจะมโนเยอะไม่ต้องอะไรกับผมชีวิตผมนะ บางคนก็จะเบื่อติดตามก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า มันก็จะเต็ม 5,000 ตลอด 5,000 5,000ผมใครลบไปผมก็เพิ่มใหม่เพราะคนรอคิว500-600
นี่ครับ
ใครลบผมออกไปเลยผมออกไปเลย
เด็ดมากเด็ดมากนี่เลย หมูเหลาหมูกรอบ
นี่
นะแบบอันนี้ยอมรับแบบเด็ดมาก
เฮ้ยอร่อยนะ กี่ปีแล้ว
ประมาณปีนึงค่ะ
ปีหนึ่ง subscribe 6-7 พันนี่ไม่น้อยนะ เยอะนะ ถือว่ามาถูกทางนะ
หนูไปถ่ายทุเรียนด้วย ทุเรียนที่จริงหนูดังเรื่องทุเรียน แต่มันหมดหน้าหนูก็หาอะไรใหม่
ก็มีเจ๊อ้อมไง
ๆไม่ได้มาค่ะไปถ่ายแถวบ้าน
ไม่ได้ถ่ายแถวบ้าน
ไปตลาดไทย
อืม
ก็มีร้านแถว
นี่แบบ
เปิด market แล้ว ก็ดังใช่ไหม
ไปรีวิวให้
ไปคนแปลกๆหรือว่าลูกค้าเยอะๆก็ไปดูชวนทางเรานะถ้าใครยังไม่รู้จักนะหมายถึงว่าคนที่ยังไม่เคยเข้าไปเห็นนะลองเข้าไปดูนะครับ
นะครับ
แล้วก็จะมีอีกช่องหนึ่ง
แล้วก็ ปักหลัก Channel
โกโก้ ปักหลัก Channel นี่ก็เป็นช่องหนึ่งที่ ถ่ายเจ๊เล็กคนดูเยอะมาก
ครับ
เยอะจริงๆมาแล้วยำ
มา ยำมาแนวยำนะ
สายยำเลย
นี่นะครับ
แต่ว่าสุดยอดคนนี้ใน Facebook เขาก็จะออกแบบ
เหมือน
อันนี้หน่อย
แบบเวอร์
แบบวัยรุ่นมากเลย วัยรุ่นมากเลย ตามเข้าไปเราไปดูเขาใน TikTok ด้วย
น่านะครับ
เขาบอกว่าเราทำ TikTok นะ
มี TikTok ด้วยนะอย่าลืมเข้าไปกดติดตามใน TikTok
TikTok ผมจะเข้าไปดูเลยอาย
<laughs>
อ่ะกินต่อ
มากินข้าวกันวันนี้มากินข้าวกับพี่ๆยูทูบเบอร์นะ
ครับผมมากินด้วยกันครับผม
นี่นะครับนี่น้องตุ๊กชากลางลาวนะครับ
มากินด้วยกัน
กินด้วยกันครับผม อร่อยจริงครับร้านนี้นะต้องมา
นี่อร่อยอร่อยไหม
อร่อยมากเลยฮะ
นี่ต้องมาลองนะแบบ
ยอดต้องมาลองครับร้านนี้
นี่นะ
ดูข้างหลังสนุกกว่าเยอะ ขอเรียกเป็นตำหรือยำนะ
อะไรนะ
อันนี้เป็นตำนะอันนี้เป็นตำเกาเหลา
เกาเหลาหมูกรอบ
อ๋อตำกะหล่ำหมูกรอบ
หมูกรอบนะครับ
เกาเหลาหมูกรอบ
อันนี้60 บาทเหรอ
อันนี้
ใช่ใช่
80 หรือ
60 บาท
ใช่60 บาท
6
60 บาท
60 บาท
ต้องถามเขาเพราะว่าเป็นช่อง
อันนี้ไม่แน่ใจเพราะอันนี้เป็นเมนูใหม่นะครับ
อ๋อเป็นเมนูใหม่
เมนูวันแรกวันนี้
อ๋อ
ไปแรกมาแรกนะ
นี่อันนี้เป็นเมนูวันแรกเลยนะครับ
นี่มาตั้งนานนะก็ถ้าใครยังเพิ่งเข้ามาเห็นหรือว่าสกิปมาดูจนถึงตรงนี้ก็เราอยู่ร้านยำแซ่บเวอร์นะของร้าน
อันนี้แบบเผ็ดมากเผ็ดมาก
ไหนนะ
ร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์
ยำเปิ้ลยำแซ่บเวอร์นะ
นะครับ ตั้งอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลจังหวัดชลบุรีนะครับนี่ใครมาเที่ยวชลบุรีมาเที่ยวบางแสนนะแวะเข้ามาชิมได้นะร้านนี้นะครับ
ใช่ เผื่อใครจะไปกดตืดๆนะก่อน5 ทุ่ม มาซื้อที่นี่ไปนั่งกินบางแสนแล้วมาตืดๆแบบนี้ได้
นะหรือว่าถ้าเกิดว่าไม่ไปบางแสนสะพานใหม่ชลบุรี
อืม
แนะนำอยู่ใกล้ๆนะครับ
ไปแว้นใช่ไหม
ไปแว้น <laughs> ไปนั่งชิมยำแซ่บๆนะชมบรรยากาศแบบวิวสวยๆนะวิวทะเลนะครับ
<laughs> นั่งชิวๆบรรยากาศนะ ใครมาศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็อย่าลืมนะวันธรรมดาเขาก็ขายนะครับยกเว้น
หรือเว้นวันพุธหยุดวันพุธวันหนึ่งนะครับ
วันพุธอย่างเดียว นี่ ไข่ปลา
นี่เดี๋ยวดูผม
โอ้ดู
นี่คลิปนี้
อันนี้อย่าหาไม่ใช่ว่าอยากกินโชว์คำใหญ่แล้วอยากกินเยอะๆ
<laughs>
ตามสบายเลยค่ะ
<laughs> อืม
นี่นะ
มีข้าวโพดด้วยนะคะด้านล่าง
อืม อร่อยเนาะ
นี่น้องตุ๊กเป็นไงกินไม่พูดไม่จาเลย
อืม
อร่อยมากครับ
<laughs> อร่อยมากนะ
อร่อยครับ
อืม
นี่ดูแม่แอนโหแม่แอนแบบจัดไปนี่แบบ
กินกับข้าว
เกียร์ข้าวนะครับ
นี่ครับ ยำสามไข่นะ
โอ้โหเป็นไงเป็นไง
ยำสามไข่นะครับแบบ
นี่
อร่อยจริงครับ ต้องมาลองครับ
นี่ต้องมาลองใช่ไหมยำสามไข่นี่แบบ
ต้องมาลองนะครับ
เมนูต้องลองเลยนะครับ
ใช่ครับยอดจริงครับ
สามไข่นี่อันนี้120 บาทนะ
ใช่ใช่
ได้แมงดาตัวหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็ได้ไข่ปูนะไข่ปลาเรียวเซียว
ขนาดตัว ใช่
นี่แบบสุดคุ้ม120 บาทยำสี่ไข่ก็มีสี่ไข่ 150นะครับ
ครับ
สี่ไข่150
ใช่ครับ
เมนูแพงที่สุดที่นี่คือ150เหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
แพงสุดคือ150 บาท
150เองนะ
ตายแล้ว
แบบ
ไม่น่าเชื่อเนาะ
แล้วพี่เปิ้ลนี่แบบใส่ไม่ยั้งเลยนะแต่ละ
แน่นทุกอย่าง
นั่นทุกอย่างเต็มจานทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูยำแซ่บๆกันต่อนะครับ โอ้นี่มาถึงมาดูยำก่อนแป๊บหนึ่งนะ โอ้นี่อันนี้เป็นยำตัวปู
ถั่วพูแยกค่ะ
อ๋อถั่วพูแยกใช่ไหมครับ
แยกน้ำยำกลับบ้าน
แยกน้ำยำกลับบ้านนะครับ
ทานนี่เดี๋ยวก็กลับบ้านต่อ
อ๋อหาทานที่นี่เสร็จแล้วเอากลับบ้านต่ออดใจไม่ไหวนะ
ชุดช่องสามชุดช่องสาม
ชุดช่องสามนะ น้องเฟิร์นน่ารักมากนะครับ
น้องเฟิร์นน่ารักมาก
ถูกใจเลยใช่ไหม
ถูกใจนะครับ
เอาเป็นล้านวิว
นี่นะขอล้านวิวเลยนะ นี่อันนี้แบบ แยกน้ำยำใส่ถุงกลับบ้านนะครับ นี่โหนี่วัตถุดิบหมด นี่กุ้งจะหมดแล้วนี่นะแซลมอนหมดไปแล้วนี่นะครับ
โอนเงิน
นี่นะลูกค้ายังเต็มหลังร้านอยู่เลยนะ
ไม่ใช่
เฮ้ยนี่ยังไม่จบนะ
สามเลยนะ
นี่โหดูเมนูก่อนนี่แบบ
ที่อยู่ใกล้ๆกับตลาดของร้านมะยมอ่ะ
ให้ดูก่อนเนี่ยแบบ เยอะมากนะครับแบบอันนี้คือชุดเนี้ยลูกค้าทานไปแล้วนะทานแล้วแล้วแบบติดใจนะครับแล้วก็
อยู่ๆมันขึ้นปุ๊บเลยนะวันเดียวปึ๊บ
สั่งกลับบ้านเพิ่มด้วย นะครับแบบ
แล้วเราก็หายไปเลยนะ30,000
นี่แซ่บจริงแซ่บจริงอันนี้ต้องมาลองนี่ให้ดูนะแบบ กี่เมนูเนี่ยเอากลับไปกี่เมนูเนี่ยเดี๋ยวโหนับผมนับไม่ไหวเยอะมากเยอะมากนู่นแล้วอันนี้คือชุดที่ทำแล้วนะแล้วยังมีชุดที่กำลังทำอยู่นะเนี่ยกำลังใส่ถุงอยู่นะครับที่ตรงพี่เปิ้ลกำลังทำนะครับ ยังไม่หมดนะ แบบ แซ่บจริงแซ่บจริงสมชื่อสมชื่อนี่ร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์นะต้องมาลองนะครับร้านนี้นะครับ
ใครมาดูกี่ครั้งมันก็ได้
เขียนล็อกไว้เรียบร้อยประจำนู้นประจำนี้ครับ
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะก็คือเป็นคลิปที่ผมทำขึ้นมานะก็เพื่อแบบเปลี่ยนบรรยากาศนะนั่งทานข้าวกับพี่ๆยูทูบเบอร์นะครับ ก็ ลองทำให้ทุกคนได้ชมกันนะว่าเบื้องหลังของยูทูบเบอร์นะครับเวลาไปถ่ายทำเนี่ยนะครับเขา กินอยู่กันยังไงนะวันนี้ก็ได้ร้าน เปิ้ลยำแซ่บเวอร์เนาะเขาก็ อนุเคราะห์เรื่องอาหารให้นะฮะ นะครับก็เนี่ยวันนี้ก็อิ่มหนำสำราญกันครบทุกช่องเลยวันนี้มากัน4ช่องนะมีพี่ใหญ่ของเราในวันนี้นะครับก็คือพี่ชานชัยนะฮะกินให้อ้วนตายนะครับแล้วก็น้องตุ๊กนะฮะชากังลาว Channel นะครับแล้วก็แม่แอน Channel นะครับแล้วก็ผมเอกปักหลัก Channel <laughs> ก็ยังไงฝากกด Subscribe นะทั้ง4ช่องเลยนะครับ ก็โอเคตรงนี้ก็ขอปิดคลิปเท่านี้ก่อนแล้วกันเป็นคลิปพิเศษนะครับทำพิเศษขึ้นมาให้ทุกท่านได้ชมกันเนาะ นะครับก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปักหลัก Channel ด้วยแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆนะครับจะได้ไม่พลาด คลิป ยำแซ่บๆของปักหลัก Channel นะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณอย่าลืมสั่งน้ำพริกกินด้วยนะ แซ่บกับซนน้ำพริกแซ่บนะครับสั่งได้นะฮะ นะครับวันนี้ก็ยังขายอยู่นะยังขายอยู่นะครับ โอเคก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย